อีกหนึ่งผลงานที่สำคัญครับไปเบิงผลงานจากทางสืบสวนภาค 4นะครับได้มีการรวบหนุ่มเพชรบูรณ์มีการรับจ้างขนเฮโรอีนนะครับรวมมูลค่าแล้วกว่า
อื้อฮือ
280 ล้านบาทครับ
ครับ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ครับพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ได้มีการนำทีมตำรวจภูธรภาค 4ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมนายณัฐพลสุขหาอายุ 29 ปีอยู่บ้านเลขที่ 127/1 หมู่ที่ 10 ตำบลปากช่อง อำเภอลมสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือเฮโรอีนจำนวน 380 แท่ง น้ำหนักรวม 139 กิโลกรัม มีรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นโคโลราโด สีขาวทะเบียนขอไข่ออ่าง 9025 ชลบุรีคันหนึ่ง โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่ง โดยทางพลตำรวจโทสรายุทธบอกว่าเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสืบสวนสอบสวนขยายผลเครือข่ายกลุ่มผู้กระทำผิดยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และก็ฮู้ว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้านข้ามน้ำโขงมาเข้ามาในประเทศไทยบริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับจังหวัดบึงกาฬ และก็ขนเข้าไปในพื้นที่ทั้งตอนในของประเทศไทย ก็เลยมีการสั่งการให้นำกำลังลงพื้นที่ตามแนวชายแดนระหว่างอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬต่อเนื่องไปที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม โดยชุดจับกุมครับพบรถยนต์ต้องสงสัยนะครับเป็นรถที่ใส่ในการขนยาเสพติดก็ได้มีการแจ้งกำลังทำการสกัดและก็เพื่อตรวจสอบและก็ตรวจค้นในรถอย่างที่บอกไปครับเห็นก็คือกระสอบห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำจำนวน3กระสอบอยู่ทั้งเบาะหลัง นะอยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะครับเมื่อเปิดออกมาก็เป็นยาเสพติดประเภทเฮโรอีนก็มีการควบคุมโตของกลางไปสอบสวนขยายผลอยู่ที่สภ.บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ทั้งนี้ผู้ต้องหาครับให้รับการสารภาพว่าเพิ่งพ้นโทษจำคุกในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา 4 เดือนกลับมากระทำความผิดอีกเทื่อหนึ่ง นะครับบอกว่าออกมาแล้วนี่ก็บ่มีงานเฮ็ดก็มีการรับจ้างจากนายทุนผู้หนึ่งนะครับบอกว่าให้ไปขนเฮโรอีนทั้งเบิดนี่เอาไปส่งมอบให้เครือข่ายแต่ก็บ่ฮู้อีกว่าเอาไปให้ผู้เหมาะอยู่หม่องใดแต่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่นบอกว่าคันเฮ็ดสำเร็จแล้วจะได้ค่าจ้างอยู่ 100,000 บาทแต่ตอนนี้ยังบ่ได้รับค่าจ้างเพราะว่าเฮ็ดงานบ่สำเร็จนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเฮโรอีนดังกล่าวนี้นะครับฮู้มาว่าเป็นเครือข่ายของนายทุนก็จะมีการส่งออกไปยังประเทศที่3มูลค่าคิดไปแล้วอยู่ที่ประมาณ280 ล้านบาท คันเฮโรอีนล็อตนี้นะครับในเบื้องต้นนี้มีการประทับตราสิงโตเหยียบโลกไว้บนพลาสติกที่ห่อหุ้มอย่างแน่นหนาเชื่อกันว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งกันมาเป็นทอดๆข้ามแม่น้ำโขงมายังประเทศไทย โดยใส่พื้นที่ทางภาคเหนือเป็นที่พักยา ก่อนจะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยและส่งไปประเทศที่ 3 ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนชุดจับกุมนะครับ อยู่ระหว่างการขยายผลไปยังนายทุนที่สั่งการ และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดมาดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดต่อไปครับ